บ่ขึ้นเนื้องัวบ่
เอาแล้ว ของเพิ่นเพิ่นของเพิ่นขันตอนไหนล่ะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิซ้อมกันจั่งใดซั้นหนิ
บ่เพิ่นสิขันยามใดซั่น
บ่รู้คือกันครับต้องเบิ่งรอเบิ่งสคริปต์
ใส่ ไม่ให้เราโหลดดินเนี่ย
ที่จริงว่าเทศอีหยังแต่เด็กหมู่ว่านหมู่ก่อน
ยังผู้ใดมาหอดผู้ใดก็แล่นออกไปพุ่นรีสอร์ท
ลองเบิ่งกัน
นอนอยู่รีสอร์ทพุ่น แต่ผู้ทุ่มๆเต่าๆทิวๆแล้วย่างง่วงเงี่ยงง่วงเงี่ยงอยู่รอนเนี่ย
เป็นอันอันเอา บางอันก็เข้มบางอันก็บ่เข้ม บางอันก็เหม็นบางอันก็บ่เหม็น
เอากินซอยเนี่ย
กินซอยแน่พะนะ
กับเป็น เรื่องนั้นเด้อพอหยุดไอ้ อิหยังเกาะ จ้างหนังไหม พอดีเลยกับบอลเราเฮ็ดหนังพากันพากันเฮ็ด อิหยังเกาะจ้างหนัง มันพอดีนะกับบอลเรากำลังสิเฮ็ดหนังพอดี คือจังกัน
อุปกรณ์ดีแล้ว
พ่อสู้กันตอนอิหยังเกาะ <coughs> ผมเล่ามาเกี่ยวตอนนั้นไหมที่สู้กันตอนนั้น
เรื่องสิคัดเลือกดาราตี
เนียน เราขัดเรือกันล่ะ เราบดโจรขัดเรือกันล่ะ มันพอดีกับเป็นนี่บดโจรแล้วเลย
กับหนังเรื่องใหม่
ก็ได้อยู่ดอกจาน
พอจะเป็นกีฬากีฬากวนงาน แต่ว่านั่งจอบเอาหน้า
งานหนัง
นะ
งานหนัง
เนี่ย
แต่พ่อตัวเป็นคนว่างาน
เขาคือว่า
คือว่าสิบวชลูก
เออ
เขาก็เฮ็ดนำเจ้าเด้
เอาเรื่องนี้บ่
เออ เรื่องเจ้าเว้าได้เด้อ
เออเออ
เจ้าสิบวชลูกเด้อนี่
บ้านเข้าใจ
เออเจ้าสิบวชลูกเขาอยู่เวอร์นั่นเป็นแม่ครัว
เออ
กับอีสาม มงเงาะ มงเงาะเป็นผัวอีเบอร์
ครัวเป็นแม่ครัว
อืม
เอามาเสิร์ฟแขกนี่เนี่ย
คอยนี่
ซอยยี่สิบบาท
ใช้ว่าเขาได้
ดีเลยครับ
เอาละจาน
ที่เราเราขอกินแต่เรา
จาน จานขนมจีนตรงนี้นะครับ
ไปละไปข้าวมันด้วยนะเอา
จานเอาไปหลายๆจาน
ปั้นอยู่นี่เลยครับมาปั้นเร็วอยู่นี่เลยครับ
เจ้าไม่ได้ข้าว ว่าเหลือกูจะข้าวมาอย่างกันน่ะ
ได้ยินว่าเจ้าสิบวชลูก ได้ยินเขาว่า
สอดสิแต่เบิกขึ้นนี่ตัวนี้
เราทอดข่อยว่าเป็นคนกูจะต้มไข่เน่าเนาะว่ะ
มันบ่ได้ตากแดด
สวัสดีครับแอดมินช่องคำมอดครับ
มันแซ่บแล้วมันเน่าแล้วเนาะ ว่าก็กินเนื้อเน่าเด่น
แล้วก็ทางนี้สิ ย้ายมาตรงนี้
ลืม
ข่อยว่าเลย
หาหน้าปก
ใส่ของเก่งรัดลูก นัด ทำยังไงนะ
เห็นพ่อแหลมเลย
ผมอยู่เบิ้งอ่ะผมอยู่เป็นว่าเบิ้งข่อยก็จะใส่ของข่อยเอง เบิ้งอ่ะ
เห็นพ่อแหลม
ว่าเคยเห็นคนรอสิ
เอาแล้วผู้ใดบวชเป็น
ไอ้ดิ
เอาขา
เราก็เรื่องตลกใหม่ใช่ไหม
ผู้จ้างอันนี้เขาเล่นรอบนึงเหมือนบอก
วันนี้นี่ มันจะมีคำนึงคนว่าผมไม่เองโอ้ยเจ้าก็ถามข่อยบ่กล้าตอบโอ้ย
โซเลคอนโซเลตลก
เจ้าก็ถามมันถามว่าไง คุยไงเนี่ย
อันนี้กระป๋องแก๊สซื้อมาไปนี่ ซื้อมาแล้วเนาะ
คุยไงเนี่ย
โอ้มันคือเนี่ยเนาะ
เจ้าก็ถามว่าท่านก็อยากอายจักแม่น
ยังพอแหลมกับมานั่งกินน้ำสมฟังหมูสิ
เอาคือว่า
โชว์ตลกไหม
โอเค
มันซื้อตลกไหม
เราแล้วมานั่งกินข้าว
เรากินน้ำเหลือง
มันบอกอย่างนั้น
จะว่าประโยชน์เนี่ย
กินข้าวอยู่เนี่ย
ว่านี่แน่นะ
สมโอ้บอก
เจ้าของเนื้อก็ต้องกินทั้งถอนความหายใจ
น้องอยู่ในรถว่าว่าหันพี่นั่งอยู่นี่
มาแต่ในเมือง ตัวเป็นชั่วโมงเป็นในเมือง
เรื่องไปเรื่องหนังเด้
เอาบ่เรื่องเด็ก
แถวแตกขนาดทุกคนแบบ
ว่าเขาออกก่อนล่ะ
เสียดายจะใส่ใครเต็มเบิ่งกับผู้เพิ่นด่า
แล้วก็
คิดว่า
นี่สิเราเอาต้นไหนวะ
แต่เมื่อไรมันก็บ่แม่นอันใหม่เด้ บ่เฮ็ดจังซี่บ่แม่นอันใหม่
เจ้ามารับน้องกับบ้านเขาเขา
เกิดว่าไปก่อนก็ร้องเพลง
นิดหน่อยสองร่าง
คนกระจูด
เขาเขาหูไปสองนาง
อีเบอร์พูดก่อนเหรอ
ฮะ
อีเบอร์อีเบอร์ที่คุณบอกคุณ
พี่
อีเบอร์อยู่ตอนเรา งออยู่ครับ
แต่ว่าอย่าไปกองกันแค่นั้นน่ะตลกบอกเลยจะกองบ่ได้หยัง
แม่นเรียน
ไอ้เขียวนี่
เรียนไปจบไป มุกมุกไปเลย
ซื้อไว้ซื้อบัตรจบซื้อไฟฟังเนี่ย เจ้าจบยังไงกัน
ยังหาว่าท่านหอด ยังหาว่าท่านหอดน้องก็สูน้องก็สิมาร่วม
แต่ว่าจบจะแทรกกับพยุทธ์จะส่งเพลงให้ผู้เจ้าละ งานบวชเนี่ย
เตยแล้วมาแล้วอยาก
คือเจ้าเขาเรียนรอบนึงเลยพ่อ
มีนะ
คือเจ้าเขาเรียนรอบนึงเลย
บัวดิ เออนี่โซกันไหม
บวชหน้า
โซเลี้ยงไหมลองเบิ่ง
บนหน้านึงนั่นว่าเอาตัวนั้น
บ่
แค่หัก
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยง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 ลำดับ
อืมผมออกไปปุ๊บ นู่นนี่นั่น เหมือนของผมนั่นแหละเสร็จแล้วผมจะมาคุยครับอายุธ อายุธ คอยรับงานไว้งานหนึ่ง ต้นทั้งนี้ถามคอยแล้วว่า จบไปจะได้มาจะได้งานแล้วโอ้ยรับงานเขาไว้ตั้งแต่ปีกาย มือนี่แล้วเนี่ย งานหยังงานบวช
มานำเอาหลาน
เมื่อกี้ก็คอย
เพราะว่าลูกสาวเจ้าอยู่ได้ขึ้นโซ่เสียงได้บัดเนี่ย
ไป
เออ
ขวัญนาค
ต้องหัวหน้า
เอ้าเจ้าเฮ็ดขวัญนาคเป็นดิ
ที่ไป
อ้าก็เป็นแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้อายุหลายแล้วเนาะ แต่ลงว่าจังไรเบิ่งกันน่ะก็ได้เราจะว่าขึ้นเนาะ สีสีสวัสดีมงคลใจปนาเธอก็จะครับของข่อยหน่อยๆนึงเนาะ
หลานไปครับคนนี้อีกดิ
เดี๋ยวบ่ไหวหลานข่อยครับคนนี้
อ่า
เอออย่ามาคุยเจ้าก็ว่ามา ว่ายบ่คุยแล้ว ข่อยสิไปนำร้านข่อยสิไปรับงานเขาไว้เนี่ยข่อยสิไปใช้งานเขานี่ว่า
ของชื่อ เจ้าไปปุ๊บ
ข่อยก็เข้าไป
เอาเจ้าไปปุ๊บ
ว่าเดี๋ยวเอาร้านบ่ได้
พอแหลมออกเลย พอแหลมออก พอยูเบอร์ออก พอแหลมออกไปหามหามแม่ขอบแม่ขั้วทุกอย่างก็จะออกพอยูเบอร์ออกไป ผมอยู่กับพี่ชายมุก
เดี๋ยวเราขอมาก่อนบ่หรือว่าไง
เราก็ต้องขอมาเอาอีไปตัวเนาะเอาไป
มัน
มันต้องเปลี่ยน
กองกันอยู่หันมาได้ตลก
เจ้าของว่าเพื่อนมีคนที่ของนั่นคอยเมื่อไหร่
มันนี่พ่อก็ยังแหลมไป หาแนวเล่นตัวสองคนมาเนี่ย ตั้งแต่ออกไปตั้งแต่ก้าวแรกออกไปนี่สิหายังเล่น หากันบ้านนี่มันเจ้า
บ่ลืม
มึงคิดว่าบวช
มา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  ได้เวลาแล้วเดี๋ยวแขกเหลือเพิ่นมาเต็มบ้านเต็มเฮือนมันสิยากก็จมไปว่าไปซะ แม่ครัวก็จักไปทางไหนบ่ทันได้มาเกินให้เขาเขาก็จะได้ย่างอุปเอาอุปกรณ์ออกไป
เรื่องของเพลงไอ้บทแล้วไอ้เพลงบท
ได้เวลาสี่โมงเช้าเดี๋ยว
ยี่
ทำหน้าที่
มิถุนา